โอเค ทุกคนคะ เป็นไง มาเป็นหย่อมๆนะคะ <laughs> มาเป็นตอนๆ มาเป็นตอนๆ เรียกเป็นปลาร้าเลย มาเป็นตอนๆ คือกี้เนี่ยตอนนี้กำลังสนุกสนานกับการเรียนรู้ศัพท์ทางอีสานมากนะคะ กี้รู้สึกว่ามันน่ารักดีอะไอ้คำว่าตอนๆเนี่ยหมายถึงแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ วิธีการเรียก เอ่ออะไรที่มันเป็นชิ้นๆใช่ไหมเออวันเนี้ยถ้าเกิดเข้าใจผิดต้องขอโทษนะพอดีแบบมีน้องอ่ะเขาอยู่ทางจังหวัดทางแนวแนวทางภาคอีสานเนี่ยแล้วเวลาเขาชอบพูดศัพท์อะไรเงี้ยกี้ก็จะชอบถามเขาว่ามันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าอะไร แต่ละภาคอะมันก็จะมีศัพท์ที่ค่อนข้างจะน่ารักอะไรเงี้ยภาคเหนือก็จะมีแบบนึงอีสานแบบนึงใต้แบบนึงเรียนรู้เรียนรู้นะคะอ่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้เราไปเบรกกันตรงบริเวณ จริงๆอย่าไปเรียกว่าเบรกเลย เราทำต่อเนื่องกันมาใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราไปยืนอยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นนู่น หัวโค้งตรงริมสุดตรงนู้นเลย นู่นปูนปูนตรงนู้นเลยนะคะ แล้วกี้ก็เดินเลาะเลาะเลาะมาเรื่อยๆตามแนวทางนะคะ จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือต้องไปอยู่ตรงโป๊ะริมทางนู้น กี้กำลังจะบอกว่า ข้อดีของการที่มาถ่ายในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงกลางวันอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งด้วย เวลาที่เราลงไปยืนอยู่กลางแดดอ่ะ <laughs> จะไม่ค่อยมีใครลงมาพร้อมเรา <laughs> อันนี้คือเป้าหมายของกี้นะคะ อ่ะโอเค คือที่ต้องมาตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งคืออย่างนี้ค่ะ มันจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ คือสำหรับคนที่มาวัดพนัญเชิงบ่อยๆ หลับตาก็เดินถูก แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยมานะ พี่ก็จะพยายามทำให้เห็นว่ามันจะต้องเดินเลาะมาอย่างไง อย่างที่กี้บอกว่าเมื่อกี้สักครู่นี้เราอยู่อยู่ทางด้านนู้น ริมริมเขาเรียกว่ารั้วริมสุดทางนู้นเลย ซึ่งเราจะมองเห็นในส่วนของตัว แนวเกาะ เราจะเห็นไอ้ตรงบริเวณของวัดเกาะแก้วด้วย แล้วพอเราเดินไล่ไล่มาเรื่อยเนี่ยมันก็จะมีเป็นโต๊ะให้อาหารนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แล้วส่วนข้างในเนี่ยทุกคนเห็นวิหารอันใหญ่นะป่ะ อันนั้นคือวิหารของหลวงพ่อโตนะคะที่ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะเนี่ย จะได้เข้าไปไหมเนี่ย เดี๋ยวดูเวลาก่อนแล้วกันนะคะ จะพยายามเร่งเพราะอยากจะเข้าไปกราบท่านเหมือนกัน เมื่อกี้ไปยืนไหว้ท่านตอนก่อนเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะต่อค่ะทุกคน เมื่อสักครู่นี้ป้อมปืนถูกไหมคะ ป้อมปืนไล่มาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมาเลาะตามเกาะมาทุกคนเห็นไหม ปัจจุบันนี้มันจะเป็นร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างใหม่ไปหมดละ มันจะไม่มีความเก่าๆหลงเหลืออยู่ละ อันนี้คือโรงแรมแห่งหนึ่งของอยุธยาเขา กี้ไม่พูดชื่อนะ ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะแอบแอบให้ดูว่าโรงแรมอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปพูดชื่อเขานะคะ เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ยังเป็นแนวของแม่น้ำป่าสักอยู่นะคะ ทุกคน อ่า ป่าสัก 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 ป่าสักนะคะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่า ทุกคนเห็นตรงมุมตรงนี้ไหม อันนี้มันเป็นสามแยก นะถ้าเป็นถนนก็ต้องมีไฟแดงนะคะ มีสัญญาณจราจร อันนี้เป็นทางน้ำไม่มี <laughs> ไม่มี อ่ะทุกคนคะ อันนี้พอมันเลาะไปข้างในเกาะใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นบริเวณตรงจุดนั้นป่ะ ที่มันเป็นแพอยู่ตรงนั้นอะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นท่าเรือนะคะ สามารถข้ามได้ เคยมีคนถามกี้เหมือนกันว่าจะมาวัดพนัญเชิงข้ามท่าเรือนั้นได้ไหม ได้ มันเป็นท่าเรือตรงป้อมเพ็ชรอยู่ตรงข้างป้อมเพ็ชรนะคะแล้วตรงบริเวณตรงจุดตรงนั้นเห็นว่าที่เป็นอิฐๆตรงนั้นนะอันนั้นคือป้อมเพ็ชรไงแต่ถ้ายืนตรงนี้เราจะไม่เห็นมันเต็มๆนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วบริเวณตรงจุดนั้นนะมันเป็นสามแยกใช่ไหมคะแล้วฝั่งกันนู้นทุกคนเห็นเจดีย์ขาวๆนะว่าอันนั้นนะคือวัดบางกระจะนะคะเพราะว่าบางกระจะเสร็จเนี่ยนะคะทุกคนเลยไปตรงนั้นก็จะเป็นเจ้าพระยาที่จะขึ้นไปกรุงเทพมหานคร เห็นภาพออกใช่ไหมคะส่วนแม่น้ำที่เลาะไปทางส่วนของบริเวณทางด้านจุดนั้นขึ้นไปดูตามนิ้วกี้ไปนะคะมันจะเป็นเจ้าพระยาทางด้านตะวันตกเลาะไปเรื่อยๆนะคะอันนี้บางกระจะใช่ไหมบางกระจะเสร็จนางกุย นางกุยเสร็จจะไปผ่านวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะพุทธไทยสวรรค์เสร็จจะไปผ่านโรงเรียนยอเซฟออกไปทางด้านบรรจบกับบริเวณ วัดปากการ แล้วก็ไปผ่านวัดชัยวัฒนาราม ก็จะไปบรรจบตรงบริเวณจุดของป้อมปากคลองวัดชัยวัฒนารามตรงพระตำหนักศรียาลัยที่เราไปเริ่มกันมาป้อมที่หนึ่งอ่านะคะเพราะฉะนั้นคนที่ติดตามมาตลอดนะคะจะต้องไล่ดูตามเข็มนาฬิกาอย่างที่บอกนะคะว่าเราไล่มาเลยจากพระตำหนักศรียาลัยป้อมที่หนึ่งนะคะไล่มาตรงบริเวณป้อมสัตตกบนะคะ สัตตกบเสร็จเราข้ามมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า ป้อมสุภรัตน์เป็นป้อมใหม่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายซึ่งกี้ยังไม่ได้ทำตรงนั้นนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นป้อมใหม่ เรายึดตาม ข้อมูลของคุณหลวงหาวัดหรือว่า เขาเรียกอะไรนะคะคำให้การหลวงคุณคุณหลวงวัดประดู่ทรงธรรมหรือว่าคุณหลวงหาวัดนั่นแหละนะคะ ยุคแรกเนี่ยจะมีการสำรวจแค่สิบสอง สิบสองแล้วก็มาเพิ่มเป็นสิบสี่ในสมัยของพระยาโบราณราชธานินนะคะที่ท่านมีการสำรวจเกาะอยุธยาจริงๆจังๆนะคะในปี กี้คาดการเดี๋ยวนะกี้จำพศไม่ได้อะรู้แต่ว่าเป็นยุคของรัชกาลที่ห้าเนี่ย พระยาโบราณเนี่ยท่านสำรวจเกาะหมดเลยนะคะ ทางที่บอกว่าเป็นบุคคลสำคัญของอยุธยาเป็นนักโบราณคดีที่ เรียกว่าเป็น number one ของกรุงศรีเราแล้วกันอ่าถ้าไม่มีท่านเนี่ยเราก็คงไม่รู้ว่าไอ้ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยมันเหลืออะไรอยู่บ้าง ทุกวันนี้เนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะอย่างที่บอกว่าทำไปก็ใจหายไปอะนะคะไอ้ที่มันยังอยู่เนี่ยมันก็รักษาตัวของมันดีไอ้อันไหนที่มันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตึกรามบ้านช่องเป็นที่ของเอกชนของราชการเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะกันไปก็อย่างที่กี้บอกอะว่า คือจุดไหนที่มันเหลือ ก็ต้องรักษามันไว้นะคะ ไอ้ส่วนจุดไหนที่มันไม่เหลือแล้วมันกลายเป็นจุดอื่นไปเนี่ย ก็ให้มองในแง่ดีแล้วกันว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีสิ่งอื่นมาสร้างทดแทนละกันเราทำอะไรไม่ได้อะค่ะบางอย่างเราก็เหนือการควบคุมนะคะ คือ <laughs> บางคนที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างแบบเยอะไงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกทำไมอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าปรงเยอะๆนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะเราทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วรักษามันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ อ่ะ <laughs> มีเรือผ่านมาอีกแล้ว <laughs> คิดว่าเดี๋ยวเราไปตรงจุดเป้าหมายของเราดีกว่า <laughs> กูเป็นอะไรวะเนี่ยหัวเราะตลอดเลยบ้าป่ะวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อทุกคนอันนี้คือสามแยกอ่าสามแยกแล้วเดี๋ยวเราไปตรงบริเวณจุดสุดท้ายที่เราจะไปเบรกกันของวันนี้วันนี้กี้ขอแค่สองป้อมก่อนนะคะ เพราะว่าจะรีบกลับบ้านคือวันนี้คนต้องเยอะแน่ๆตอนกลับบ้านเนี่ยกี้จะรีบกลับไม่อยากไปเบียดด้วยนะคะวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันจากเอ่อเดี๋ยวพอเสร็จป้อมเพชรแล้วใช่ไหมคะ อ๋อป้อมเพชรอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วกี้ก็จะไม่เข้าไปที่ป้อมเพชรด้วยนะวันนี้ เราจะไปต่อกันป้อมถัดไปที่บริเวณหลังโรงเรียนจิรศาสตร์ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะลงพื้นที่ไหมนะคะถ้าลงก็ลงแต่ถ้าไม่ลงก็อาจจะผ่านแล้วก็ ชี้ให้ดูเฉยๆเพราะมันเป็นโลตัสเอ็กเพรสไปแล้วอ่ะจะขึ้นไปยืนถ่ายโลตัสเขาเหรอ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะด่าเอานะคะเอาเป็นว่ามันอยู่ตรงโลตัสเอ็กเพรสตรงหลังจิรศาสตร์ละกันป้อมนั้นนะคะเขาเรียกว่าป้อม ป้อมอะไรวะ เดี๋ยวนะ ป้อมเดี๋ยวนะป้อมปืนใช่ไหมเมื่อกี้ป้อมปืนใช่ไหมคะอันนี้ป้อมเพ็ชรใช่ไหม ป้อมเพ็ชรถัดไปเป็นป้อม เอ่อเดี๋ยวนะ ป้อมปืนป้อมเพ็ชร อ๋อ ป้อมปากคลองประตูจีนอ่าแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นป้อมเอ่อปากท่าคูจามนะคะอันนี้อันนี้ไม่น่ามีปัญหานะคะอยู่ตรงบริเวณหลังราชภัฏนะคะน่าจะเข้าไปได้เพราะว่าเมื่อวานกี้ไป survey มาหนึ่งรอบแล้วแล้วก็ป้อมสุดท้ายก็คือป้อมปากคลองขุนละครชัยอันนี้ต้องไปไป น่าจะไปดูที่วัดพุทธไทยหรือไม่ก็เดี๋ยวกี้ขอเช็คดูอีกทีนึงว่าโรงเรียนยอเซฟเราจะเข้าไปได้ไหมแต่กี้บอกก่อนว่าถ้าโรงเรียนเปิดกี้จะไม่เข้าไปนะ เยอะแยะคนเยอะนะคะเยอะเราลำบากในการที่เราไปเก็บภาพด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะเรือมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเรือเยอะจริงๆโอเคค่ะทุกคนนี่คือสามแยกนะเดี๋ยวเราไปตรงป้อมเพ็ชรค่ะไปดูป้อมเพ็ชรกันเอามาเลย